เต้นเต้น
世を漂う者に根を張る場所などない。
ไหน อันนี้ เจอกันอีกแล้ว จะมีบางอย่างที่อยากถาม โอเค ไอไอของตรงนั้นอะผมเห็นนานแล้วกล่องสองอันนั้นอะ อืม หญิงสาวลึกลับ อ๋อ ต้องคุยก่อน มา หญิงสาวลึกลับ คนนี้ก็ได้แล้วคลิปหนึ่ง อะไร นักมายากลหีบสมบัติ สวัสดี อ่า คุณก็มาเสี่ยงโชคเหมือนกันเหรอ โชค คนจริงไม่ต้องพึ่งโชคหรอกนะ เธอพูดอะไรน่ะ หืม คอยดูแล้วกัน คุณเห็นกล่องสองใบที่วางอยู่ข้างๆไหม ในใบหนึ่งมีโชค อีกใบมีโชคร้ายอยู่ คุณไปเลือก เปิดสักใบสิ ดูซิว่าฉันจะโชคดีหรือ ดูซิว่าฉันวันนี้จะโชคดีหรือเปล่า กล่องโชคดีใส่อะไรไว้เหรอ กล่องโชคร้ายใส่อะไรไว้เหรอ นี่มันเป็นกลลวงแบบใหม่ใช่ไหม กลลวง ตลก ไม่ คุณไม่เข้าใจเลย เสน่ห์ของการเดิมพันก็คือความไม่รู้ เพราะน้ำหนักทั้งหมดจะขึ้นอยู่ อ่า ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการเลือก โชคดีหรือโชคร้ายล้วนเป็นประสบการณ์ส่วนตัว คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย เลือกเถอะ มา กลิ่นเหม็น เอ่อ ยี่ กลิ่นเหม็นจากความไม่เป็นมิตรอย่างรุนแรง ตั้งใจหน่อยสิซิโร่ อ๋อ แม่งโคตรสุดยอดอะ ไอ้เหี้ยคือเดาผิดคือส่งกูมาหามอนเลย
おや？
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่นี่แม่งเถื่อนจังอะ มา
誰かな？
ไอ้เหี้ยที่นี่แม่งโคตรดีอะ
即戦即決といこう。あら。
โอเค เสร็จเรียบร้อย ความไม่เป็นมิตรและกลิ่นเหม็นได้หายไปพร้อมกัน เบื้องหน้าคุณเหลือแต่หีบสมบัติว่างเปล่าเท่านั้น ถ้าอยู่ดีๆมีมอนสเตอร์แฟกเมนตัมน่าสยดสยองกระโดดออกมาจากหีบสมบัติ แล้วแบบนั้นยังไม่ถือว่าเป็นโชคร้ายแล้วก็ อย่างนั้นมุมมองของคุณก็คงจะกลับตาลปัตรแน่ๆ จริงดิ เยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณได้เอาชนะความโชคร้ายที่ถูกกำหนดไว้ในชีวิตแล้ว คุณนั้นเป็นนักรบตัวจริงเสียงจริง จำไว้ว่าอย่าดูถูกการตัดสินใจของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตาม ไม่กลัวว่าจะทำให้ใครเป็นอะไรขึ้นมาเหรอ ฉันนึกว่าอย่างมากก็แค่ใส่ระเบิดเหม็นเข้าไปในหีบสมบัติเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นเหมือนมองคุณด้วยความสงสาร แต่หางตาของเธอกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว คุณนึกว่านี่เป็นแค่เกม คุณยังไม่รู้ตัวว่าคุณได้เอาชนะสิ่งที่โชคชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้ว เวลาที่ดูคุณตัดสินใจที่นี่สนุกมากเลย ขั้นตอนนี้ช่างคุ้มค่ากับการลองซะจริงๆ โอ้ ตอนนี้กล่องที่ใส่ความโชคดีเอาไว้ได้ตกเป็นของคุณแล้ว คุณคือนักสู้ที่แท้จริง คุณชนะมันมาด้วยตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ ถ้าวาสนานำพานะ แค่คุณกระพริบตาเดียวผู้หญิงคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา ไม่ทิ้งร่องรอยไว้แม้แต่เลยไว้เลยแม้แต่น้อย นี่ช่างเป็นการพบเจอที่อัศจรรย์มาก หีบสมบัติใบนั้นยังคงตั้งอยู่ข้างๆ ไม่ได้ไปไหน แต่ภาชนะที่อาจบรรจุความโชคดีเอาไว้นั้น เปิดมันออกซะ อย่างที่ผู้หญิงคนนั้นได้บอกไว้ นี่เป็นผลตอบแทนของคนที่กล้าต่อสู้กับโชคชะตา มันก็ไม่ใช่โชคชะตา มันก็คือ monster นั่นแหละนะ คุณเปิดหีบสมบัติใบเล็กแล้วกลิ่นไหม้ไม้ผุก็โชยมาเตะจมูก ในหีบสมบัติเต็มไปด้วยความมืดมิด ชูให้ประกายแสงที่ระยิบระยับอยู่ในซอกมุมดูสะดุดตาเป็นพิเศษ คุณยื่นมือที่สั่นเทาเข้าไปในความมืดและจับสิ่งที่เปล่งประกายนั้นไว้ไม่สิ ต้องต้องเรียกว่าก้อนวัตถุแข็งๆที่ส่องแสงมากกว่า คุณยกมือขึ้นมาแล้วมองคริสตัลหลากสีผ่านมืออย่างละเอียด คริสตัลก้อนเล็กๆนี้แสดงถึงความโชคดีของคนคนหนึ่งพอดีเลย ยินดีด้วยนะเซโร่ อืม ได้รับไอเทมว่ะ ว้าว คริสตัลหลากสีแสนสวย มา ครบแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้ว หมดแล้ว มา เดี๋ยวก่อนจะเข้า quest หลักเรามาคุยกันดีกว่าว่ามีใครส่งอะไรมาบ้าง อัลเลน ไหนดูสิ ฝึกอบรมการทำงานของหัวใจและปอดขั้นพื้นฐานสำหรับเจ้าหน้าที่ใหม่ของแผนกรักษาความปลอดภัย สิบสาม คน เตรียมอาหารเสริมและอาหารกระป๋องรสใหม่ให้เปปปี้ เตือนให้คุณแอสตาเตรียมโครง อ่า โครงร่างการประชุมของวันพรุ่ง โครง โครงร่างการประชุมของวันพรุ่งนี้ ดื่มกาแฟให้น้อยลง รับทราบ จะไปทำเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ส่งผิด <laughs> ส่งผิด <laughs> โทษทีฉันเผลอส่งข้อความ อ่า ช่วยจำไปให้นายซะได้ นายทำเป็นว่าไม่เห็นมันได้ไหม ฉันรบกวนแล้ว ซื้อบันทึกช่วยจำสิ ส่งข้อความมันแพงนะ ส่งมาให้ฉันเรื่อยๆก็ได้ <laughs> อยากเสือกวะ ฉันอายจะตายเลย ฉันจะไปทำงานต่อแล้ว เจอกันคราวหน้าค่อยคุยเถอะไปละ อ๋อ เป็นการทักทายเล็กๆน้อยๆว่ะ นะ